เชิญอาจารย์โฉบเฉี่ยวอาจารย์อีฟฮะสวัสดีครับนี่นี่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เป็ดอยู่บ้านแบบนี้ผมว่าพี่เป็ด
สวัสดีครับผม
น่าจะมีการยืดเส้นยืดสายออกกำลังกาย
อ๋อ
นี่คืออาจารย์โฉบเฉี่ยวจากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการหรือพูดง่ายๆว่าเป็นครูสอนแพทย์แผนไทย
ครับสวัสดีครับ
อืม
ที่หนึ่ง
ใจขนาดนั้น ค่ะ
ขออนุญาตคุณหมอแผนไทยก่อนนะผมก็เป็นนักกีฬาผมเล่นเล่นกีฬา
อ่
อืม
เล่นบอล
า
อืม
เพราะว่า
แต่ช่วงนี้โควิดไปเล่นบอลไม่ได้ก็ต้องโทรไปเล่น
คนละเล่นกันคนละเล่นอันนั้นแทงบอล
อันนั้น
เดี๋ยวกูไล่ออกจากที่ปรึกษาเลยวันนี้
เฮ้ยอย่านะเขาเป็นคนดีนะ
อยากดู
เขาเป็นคนเดียวในงานแต่ที่เขาไม่เล่นไฮโลอ่ะ
เออ
เขาไม่ได้แทงเองเขาฝากคนข้างๆมาแทง
อ๋อเหรอ อาจารย์ครับวันนี้แนะนำอะไรครับ
ครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของสะบักครับสะบักจมคนชอบเป็นกันเยอะ
โอ้
สะบักจมพี่เป็ด
จริง
สะบักจม
นะครับคนชอบเป็นกันเยอะนะครับผม
โลโลสลับด้านหลังครับ
เออ
ครับผมมันจมมันจมเราก็ต้องดึงยืดมันออก
ยืดสะบักด้วยตัวเอง
อ่าใช่ครับผม
ลองดูใครที่ปวดปวดสะบักนะฮะ
อ่าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตมันต้องเป็นนั่งท่านี้มาจากวัดโพเหมือนเดิมนะครับผม
ครับผม
อันแรกเราจะต้องนั่งนี้ก่อน ทีนี้นะครับผมเราก็จะต้องทำการเอาเอามือเนี่ยนะมาจับที่ปลายเท้า
ขาสอง กดลงไปกลางฝ่าเท้า
ไม่
ไม่
ไม่ใช่ครับจับไว้
จับ
เอาจับไว้เฉยๆ
เฉยๆ เพื่อ
เฉย
เฉย
ที่เราจะเปิดหน้าอกตรงนี้ ทีนี้ปุ๊บนะครับเงยหน้าครับผมแล้วก็ยืดดึง มันจะตึงตรงบริเวณสะบักถ้ามันถ้าจับตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามีตัวช่วยครับ
อ่า
อ่าบางคนอาจจะทำไม่ได้เพราะว่า
เออพี่เป็ดเอาแบบใช้เก้าอี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า
บางคนอาจจะเขาเรียกว่าจับไม่ถึงนะครับผมเราก็ใช้เก้าอี้ตัวนี้ได้อ่าเขาให้มีอย่างเงี้ยนะเหมือนกันเลยนะครับคืออันแรกเราจะต้องเปิดบริเวณทรวงอกมันออก
ครับ ดันหน้าอกออก
ขายขายนะ
นะครับผมผายผายตรงนี้ออกนี่จับเอาไว้นะครับผมยืดเงยหน้าแล้วดึง
ครับ
ดึงดึงดึงเอามือดึงนี่นะ
ดึงใช่ครับผมดึง
ดึงให้ไหล่มันเปิด
นะครับเราจะเห็นตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับมันจะ
อ๋อ
ดึงตรงบริเวณปลายสะบักตรงนี้เข้านะครับผม หายใจออกครับผมตอนดึง
ตอนดึงหายใจออกครับ
แล้วก็ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
นะครับผมเขาจะไปช่วยเกี่ยวกับดึงตรงบริเวณท้ายสะบักออก
เซตแรกกี่ครั้งนะหมอ
สักสามครั้งก็พอครับผม
เสร็จแล้วสามครั้งพ่อ
ถ้าตกหมอนน่ะ
อ่า
คอตกหมอนใช่ไหมครับผมมีหลายท่าเลยนะครับผม
พี่
ง่ายๆ
ด้วยตัวเอง
นะครับกดตรงเนี้ยนะครับกดเองได้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
อ่าเราจะใช้เส้นตรงเนี้ยนะครับผมอ่าเนี่ยเส้นตรงบริเวณโค้งคอเราเรียกว่าโค้งคอนะครับผม
ฮะ
แล้วนวดไล่ไปนะครับผมเนี่ยนวดไล่ไปไปจนถึงฐานกะโหลกตรงเนี้ยนะครับผมเนี่ยสองข้างเลยเนี่ยเรานวดเองได้ตรงนี้นะครับกลุ่มคอตกหมอนนะครับผม
อ่า
อ่านะครับ พอท่านี้เสร็จนะครับผมโหมันมีอีกท่านี้ต่อเนี่ยนะครับเอามือวางไว้นี่นะครับ สับกันนะครับผมยืดดึงนี่นะครับ
อ๋อยืด
อ่านะครับผมค่อยๆไล่ขึ้นมาช้าๆนะครับผม
เห็นไหมพี่ลองไปทำดู
ดีมากแล้วผมไม่ต้องกังวลแล้วผมเป็นคนนอนตกหมอนบ่อย และยิ่งหน้าฝนเนี่ยผมจะไม่หายเลยเพราะหน้า
อืม
อืม
ฝนเนี่ยหมอนตากแดดไม่ได้
อืม
โง่
โอเค
อย่านอนหมอนครับผม
ทำไง
อย่านอนหมอนครับผมจะได้ไม่ตกหมอน
เออไม่มีประโยชน์อะไรเลยทั้งหมอทั้งคนถามตายรายการเฮ้ย
โอเคผมผมได้วิธีแล้วผมได้วิธีแล้วครับคุณหมอขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ผมผมได้
เดี๋ยวมาดู
ขอบคุณ
ผมจะได้จะได้หาคุณหมอ
สมุนไพรที่อยู่ในบ้านพี่
ฮะ
แก้อะไรได้บ้าง
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของไอมีเสมหะก็ดีนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อในลำคอได้ด้วย
ทำไงฮะ
อ่ะลองไง
อ่าครับผม
หนึ่งคือชะเอมเทศนะคะสองดีปลีเราจะใช้ชะเอมสองส่วนต่อดีปลีหนึ่งส่วนนะคะนำมาต้มน้ำสามลิตรเอาหนึ่งลิตรนะคะหลังจากนั้นเราก็จะแต่งรสด้วยน้ำตาลกรวดแล้วก็เกลือนะคะซึ่งตำรับนี้จะเผ็ดนะคะแล้วก็เค็มนะคะแล้วก็หวานก็จะช่วยในเรื่องของอาการไอขับเสมหะค่ะ
อันนี้กินใช่ไหมอาจารย์เอามากิน
ครับ กินครับผมกินได้
กินใช่
เอา
เลยครับเรียก
ค่ะ
มากิน
ว่ายาแก้ไอฉบับชาวบ้าน
ใช่
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์
ครับ
ขอบคุณ
โฉบเฉี่ยวขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นไง
ดีมากขอบคุณคุณหมอขอบคุณหมอมากนะฮะ